ว้าวตอนนี้เฮาก็ได้มาหอดแล้วนะีหอดหานแล้วนะทุกคน ดีพอแม่พี่น้องเบิร์ตชวนทุกคนเนาะวันนี้น้องตาจะพาทุกคนมากินข้าปุ้นเจลขิงน,นะทุกคนแต่บอกว่าห้านหานันยูวใส่เนาะแบบว่าไปน้าหมูนะเดี๋ยวว่ามันจะปิดนแล้วเลยกลับไปเบิงงน้ำเดียวกันเลยทุกคนตอนนี้เฮากกําลังเดินทางไปมากับหมูสองหมูเป็นคนขับรถอากาศบ้านเฮามีคนด,ดีเลย แบบเสียงก็เป็นวัดนะทุกคนแบบวา่าโสสบายเนาะโสสบายได้ดนแล้วยังหาย คนเขาน้านาก็เขียวเห็นภาพบรรยากาศตันที่่หอดบ้านเข้าเขียวแล้วไปหาเซอร์เบตตามกันกลางนาตอนนี้อยู่เวียงขาอาเจ้าตบไซน์เนาะว้าวตอนนี้เราก็ได้มาหอดแล้วนะอนหอดหาแล้วนะทุกคน มาทุกคนหลังจากที่เฮาได้มาหอดฮานแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะมาจอดรถแล้วก็เอาปีรถนะทุกคนเอาปีรถนี่จะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออกเป็นทางเดียวกันนะคะแล้วเฮาก็เอาปีรถแล้วก็ยางเข้าไปใน้านกันเลยนี่ตอนนี้เฮาก็ได้มาหอดฮานแล้วไปเทียมห้อยเาเข้ามาในแล้วนะแต่ว่าตอนเข้ามาประเทศไทยทุกคนในเบื้องนี้มากับผู้สาวเจหไฮให้ในผู้สาวนี่มากับผู้สาวสองคนเนาะ ตอนนี้กะเขาเจ้าก็ได้เอาเปปซี่มาเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวเขาก็ต้องกินเปปซี่ท่าอาหารนะฮะซางน,นานเขาพุ่นเจ้าขิงไปแล้วนึ่งสุดเนาะตอนนี้อาหารของเขาก็ได้มาแล้วนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องที่แบบใส่ข้าวปุ้นเนาะเป็นมีน้ำแล้วก็มีเจลมีข้าวปุ้นก็มีมะทัว่วแล้วก็เจลขิงอะไรทุกคนแล้วก็พักที่ลวกใส่เนาะลวกใส่อันผสมประสานกันทั้งลยมาตอนเขาสิกินะนะ ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ปิ้งป่ากับย่อเนาะเฮาก็ได้มานั่งท่าทาให้มันครบจบทีเดียวแล้วจังมากินฮะนะทาอีกบดนลนะและแล้วสิงทเถวโลคอยก็มาหอดนี่ป่าของเฮาก็สุกแล้วเป็นทีเียบร้อยทุกคนเบิ่งหน้าตาน่ากินแฮงทั้งป่าทั้งย่อเนาะจะเป็นย่อหรือว่าซิ้นนะก็จาลวกเนาะและแล้วเฮาก็มา ลงมือปรุงกันเลยใส่ลงไปมัพเ้าวเนาะขั้นตอนแรกนะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะผู้ใดมากหวานก็ใส่ลายนะผู้ใดมากหวานก็ใส่น้อยเนาะแล้วเขาก็ตามด้วยแป้งนัวใส่หลายก็นัวหลายใส่น้อยก็นัวน้อยนาะแล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะเขาเจ้าก็จะมีไว้อยู่ในหัน่น แล้วสิ่งที่เราคาดมาได้นี่ก็คือปลาแดกนะทุกคนใส่ปลาแดกลงไปใส่ลาก็จะเค็มเนาะใส่แบบพอดีพอดีปรุงแบบนี้แหละแล,แล้วเขาก็เสิร์ฟมะนาวเสิร์ฟมะนาวลงไปตามด้วยมะนาวเนาะเสิร์ฟปลาแดกแล้วยังบ่พอยังมาเสิร์ฟน้ำไปอู้จะมนสีเค็มแบบนี้แหละิังมันปรุงได้ด้วว่าผู้เข้าใจเลย ไม่เขใจตัวเองใส่ปลาแดกเราจะไปใส่น้ำปลาไสันแล้วก็บุหูแเจ้วอียังสีดำๆก็ใส่ลงไปเลยเนาะอันใดที่เขาจเจ้าออกมาให้ก็ใส่ไปเลยแล้วก็ตาดโดยบักทัวมานี่ใส่บักทัวลงไปผู้พากเสียงก็สูชีวิตแหงนะ้งเนาะเพราะว่าเป็นวัดเนาะเสียงกะสีประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็มาเซิร์ชชิ้นปลาทุกคนนี่ชิ้นลานินเนาะ ตอนนั้นนั้นคีบป่าหันบบไรทายเพราะว่ามูดจับกล้องให้แล้วเราก็ซื้อพักลงไปแล้วอันนั้นจะเป็นลวกพักแล้วก็ตามด้วยหอมเปเี๊ยกใส่หอมเปียแล้วก็ใส่บักทัวหักบักทัวลงไปใส่บักทัวแบบนี้ตามด้วยสิ่งที่คาดบบได้นี่นางเอกก็คือเส้นข้าปุ้นใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปอันนีุ้ปพักโบใส่โบหมักเนาะ แล้วฮาก็จะมาใส่ย่อลงไปบะนี้ขีบออกย่อเนาะย่อกับซีนนะนะทุกคนใส่ย,ย่อลงไปย่อกับซีนปนกันก็กินแบบนี้แหละกินแบบผสมประสานกันฮะนะก็คนๆให้มันเข้ากันนะมาเด้อทุกคนมากินน้ากันเด้อตอนนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่อรนะียเนาะนี่นี่มาแล้วซอยจุซอยใจมาเด้อทุกคนมีซอยจุนํานะ ตอนนี้เราก็กินแล้วเป็นที่เฮ้ยห้อยเนาะนี่สิ่งที่คาดพอได้ก็คือเบียร์เย็นๆสองขวดมากะมูสองคนก็ต้องกินคนละขวดเนาะสองขวดกับเลอนะกินผู้ละขวดนะทุกคนตอนกินน้ประเทศไทยทุกคนในเบิงงเนาะเพราะว่าโบมีมือกล้องเนยมือกล้องก็ายากเนาะ ตอนนี้เขาก็ก,กำลังเดินทางกับนภะาหลังจากท่เขาผิแล้วเนาะตอนนี้คือแบบหน้าแดงเลย,เยกินเบียร์ไปสองขวดกับมูสองคนคนละขวดชวาตอนนี้มูก,กำลังกรมณดดนะ แล้วทุกคนจัดี่เขาก็ได้มาหอดห้องแล้วเป็นทีเฮบ้อยเนาะ อ่คลิปนี้กะสิด้ขอจบลงเพลงชํานี้เนาะทุกคนคลิปหน้าพอกันไหมเ่้ามาเมื่งแล้วก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปไดนะ้แล้วทุกคนด้อดอนน้องตาจะได้อัดคลิปลงนะเพราะว่าน้องตากะบ่ค่อยมีเวลานะทุกคนแบบไปไปมามาชินะส่วนใหญ่แบบน้องตาจะไปอยู่แบบสิงคโปร์ซิถ้าน้องตาสิอัดคลิปแต่ไปอยู่สิงคโปร์กับวุ่นน้าน้องเนาะแต่ว่าพ่อมาหอดเราน้องตาก็เริ่มมี มีเวลาขึ้นก็นชิอัดไปแบบนี้แหละจังไดก็ขอเปน็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต,ต่อไปมเด้อทุกคนบายขอขอบใจ